ถึงต้นเดือนเมื่อไหร่ มันก็ถึงเทศกาลเติมเงินเมื่อนั้น มาดูกันสิว่าเดือนนี้ Mobile Legends เขาเอาอะไรมาขายกันบ้างอ่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
นี้
Cindry เก้าเก้าเก้า อีกครั้งหนึ่งนะคะ มาค่ะซินดี้รอคอยช่วงต้นเดือนเป็นที่สุดเลย เพราะว่าเป็นช่วงที่ทางตัวเกมเนี่ยอัปเดตตู้ skin มากมาย เราเลือกจับจ่ายใช้สอยเลย ซึ่งบอกเลยว่าซินดี้ก็ไม่พลาดค่ะ เติมมาแล้วเรียบร้อย หนึ่งหมื่นสองพัน เพชรขอเปิดประเดิมที่ skin นี้ก่อนเลยละกันนะคะ skin คู่รักเหม็นแบวนี่เลยค่ะ Lancelot และน้องโอเดตนอกเหนือจากนั้นในตู้นี้ก็ยังมี skin collector อื่นๆอีกมากมายเลย แต่ว่านะช่วงนี้ซินดี้ชอบเล่น Lancelot มาก เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเจิม skin น้องตัวนี้ก่อนเลยตัวแรกค่ะอย่างที่บอกอะนะว่าเราอ่ะมันชอบ skin ตัวหล่อๆตัวพ่อเกาหลีเกาใจอยู่ละ เพราะฉะนั้นของมันก็ต้องมีแน่นอนค่ะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเอาโอเดตด้วยหรือเปล่านะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่น mage ค่ะ แล้วก็จะเก็บเพชรไว้กด skin เค โอ เอฟ นะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากให้ดี้กด skin โอเดตด้วยอ่ะก็ขอคลิปนี้ หนึ่งพัน ไลค์ละกัน เออชีมีความแบวนะคะ ขายแบวขายยั่วมาก เล่นชนะด้วยแหละเย่เย่แหม อย่าให้รู้นะคะว่าเล่นแพ้แล้วแดกหัวผู้ชายอ่ะอ่ะในครั้งแรกนะคะซินดี้จะใช้ผลึกคริสตัลออโรราในการกด เพื่อเปิดหาให้ครบ เจ็ดร้อยยี่สิบ โทเค็นนะคะ ไม่ให้เป็นการรอช้าปาไปลุยกันเลยค่ะ let's go อ๋อดูเหมือนว่าจะได้อีโมจิแล้วก็โทเค็นฉ่ำๆไปเลยค่ะทุกคนอ่ะตอนนี้ก็มี หนึ่งร้อยสิบห้า โทเค็นค่ะ แล้วก็จะเริ่มใช้เพชรจริงในการจุ่มแล้วนะ กด สิบ ครั้งครั้งละ ห้าร้อย เพชรค่ะ ไปลุยกันเลย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้โทเค็นมาอีกแล้ว ตอนนี้เพิ่มมาเป็น สองร้อยเก้า โทเค็นแล้วค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดรับกุญแจตรงนี้เพิ่มด้วยนะ จะเป็นการจุ่มฟรีหนึ่งครั้งค่ะ ได้ของฟรีปุ๊บใช้ปั๊บไปเลยค่ะ ได้มา สิบ โทเค็น ตัวเกมเนี่ยเขามีแจกกุญแจฟรีด้วยนะเธอ เมื่อเราใช้เพชรในกิจกรรมนี้นี่เขาจะแจกเป็น milestone ให้เลย Mobile Legends เนี่ยเขา support จริงๆเลยนะคะ โอ้โห แต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะป๋าเราไป run กันต่อเลยค่ะ ครั้งนี้ใช้ สองร้อย เพชรนะคะ เพราะว่ามี หก กุญแจค่ะ ไปได้อะไรบ้างนะ โอ้ อันนี้คืออะไรอะคะ skin ของกรอหน้าแดงมาแต่ไกลเลยค่ะ oh my gosh โอเค ขอบคุณมากนะคะศาสตร์นรก แล้วซินดี้ก็ได้ skin ที่เคยมีแล้วด้วยค่ะ ก็เปลี่ยนเป็นโทเค็นให้นะ สี่สิบห้า โทเค็นอ่ะไปลุยกันต่อไม่รอแล้วนะ มา มาลุยกันต่อเลยค่ะที่ ห้าร้อย เพชรไปลุยกันเลยอ่าแต่ว่าในคราวนี้อ่ะซินดี้ได้
อ่า
skin ที่มีแล้วตั้ง สาม อันเลยอ่ะ ก็เปลี่ยนเป็นโทเค็นให้ฉ่ำๆไปเลยค่ะอ่ะตอนนี้ก็ดำเนินมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โทเค็นแล้วก็ได้กุญแจมาเพิ่มอีกหนึ่งอันค่ะไปลุยกันเลย แต่ว่าคราวนี้ไม่ได้โทเค็นแต่ว่าได้ผงเวทมนต์มาค่ะ เหลืออีกประมาณ สามร้อย แต้มค่ะทุกคน แอบเปิดดูเพลินๆให้เป็นแรงบันดาลใจ โอเค มีไฟแล้วไปกด skin กันต่อดีกว่าค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยกด skin นี้กันบ้างหรือเปล่าคะเลือกกด skin อะไรกันบ้าง Lancelot หรือว่าโอเดตแต่ถ้าให้ซินดี้เดานะลูกเพจซินดี้เนี่ยน่าจะกดโอเดตกันมากกว่าใช่ไหมล่ะเพราะว่าดูของซินดี้เนี่ยมีแต่ลูกหญิงน่ารักใสๆกันทั้งนั้นล่ะใช่ไหมแค่ก็ต้องกด skin สวยๆตัวแม่กันเป็นธรรมดา หรือว่าพวกแกเหมาสองเลย จะกดเหมาสองก็ได้นะ เพราะว่าซินดี้รู้สึก skin นี้มันไม่แพงเลยอะแป๊บๆซินดี้ก็ได้ครบละโอเคค่ะถึงเวลาที่ซินดี้จะต้องไปรับน้อง Lancelot กันซะแล้วมาแล้วค่ะทุกคน skin Lancelot ซึ่งค่าตัวของน้องเนี่ยอยู่ที่ ส องพันสองร้อย เพชรเองค่ะทุกคน เนี่ยแล้วมันตาชมากหล่อมากโซจึ้งมากเลยค่ะคุณนะ โอ้โห ไม่เสียดายตังค์เลยนะคะที่กดไปเพื่อนๆอยากได้
ถ้า
skin นี้ก็ Richman Shop นะคะโนหนึ่งเรื่องเติมเกม
ที่ตอนนี้เขามีกิจกรรมแจก iPad Air เอ็ม สาม
เมื่อเติมเกมทุกๆหนึ่งร้อยบาทจะได้ Lucky Coin หนึ่งเหรียญวิธีการเติมก็ง่ายแสนง่ายเพียงเข้าไปที่เว็บ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมเลือกเกม
เลือก
Mobile Legends Bang Bang ใส่เลข ยู ไอ ดี และโซน ไอ ดี ของเราเลือกช่องทางที่เราสะดวกชำระเงินและแพ็กเกจที่เราสนใจ
เลือก
ซึ่งตรงนี้มี flash sale ด้วยนะแก ฉันเพิ่งทันครั้งแรกไง oh my god นี่เลยค่ะสุดจุ้มค่ะเพื่อนๆอย่าพลาดนะรีบกดเลยค่ะมาที่หน้าชำระเงินนะ ถ้ามี Richman Coin ใช้แทนเป็นส่วนลดได้ด้วยนะคะอันนี้ค่ะมียี่สิบเอ็ดเหรียญก็กดไปเนี่ยมันก็จะลดราคากันแบบฉ่ำๆเลยค่ะเนี่ยจ่ายแค่แปดร้อยหกสิบเจ็ดบาทเองค่ะปะตามนั้นคือจบ
อัน
แล้วกิจที่ทุกคนเห็นเนี่ยใช่ค่ะจะเป็นกิจที่ซินดี้จะมากดในคลิปถัดไปนั่นก็คือ King of Fighter Bingo แล้วแอบ spoil ไว้ก่อนเลยว่าเป็น skin ที่แพงมากเกลือมากแล้วก็มีการันตีด้วยนะคะว่าเราอยากได้ skin ไหนแต่ว่าต้องอดใจรอไว้ในคลิปหน้าละกันนะคะเพราะว่าในคลิปนี้อ่ะซินดี้ก็จะมารีวิว skin ของน้อง Lancelot ตัวนี้ก่อนละกันอย่าลืมนะคะเพื่อนๆคิดจะเติมเกมเติมกับ Richman Shop นะ แล้วตอนนี้ Richman Shop เขามี Watch Party งาน Richman Cup แจกเพชรกันฉ่ำๆเลยนะ ใน Live Watch Party ของซินดี้ก็มีเหมือนกัน อย่าพลาดนะทุกคนมาเจอกันหนึ่งทุ่มครึ่งโค้ดเพชรฟรีมีให้เห็น เติมเพชรราคาถูกคุ้มแบ่งจ่ายได้ต้องที่ Richman Shop และ Richman Cup การแข่งขันคว้าเงินแสนกำลังจะเริ่มขึ้น พร้อมกิจกรรมสำหรับผู้ชมทางบ้านลุ้นรับเพชรที่ LINE at Richman Shop ร่วมชม Watch Party ไปพร้อมกับเหล่าสตรีมเมอร์และมีของรางวัลรวมตลอดการไลฟ์มูลค่ารวมกว่า สี่หมื่น บาท แล้วมาร่วมสนุกร่วมเชียร์กับเราได้ที่แฟนเพจ Richman Shop แล้วเจอกัน Richman Shop กิจกรรม Lucky Coin ทุกการเติม หนึ่งร้อย บาท มีสิทธิ์ลุ้นรับ iPad Air เอ็ม สาม และของรางวัล limited รวมกว่า ห้าหมื่น บาท สมัคร Richman Premium ฟรี เพื่อรับสิทธิประโยชน์มากมาย อี เอ็ม โจ โอ เอ็ม จี หน้า interface นี้ฉันชอบสุดๆแต่ดูดิแกธงไทยคือเยอะแยะมากมายเลยค่ะแม่สาบานว่าอันนี้กดโซโล่มานะคะ เห็นแล้วมันชื่นหน้าชื่นตาเป็นที่สุดเปิดมาฉันก็กดย้ำๆเลยสิคะรออะไร เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเที่ยวนะคะ เออมาค่ะ Lancelot ซึ่งอีฉันจำได้ว่าเล่น Lancelot ให้เพื่อนๆดูไปหลายคลิปมากๆแล้ว แต่ว่าอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เพราะว่า skin นี้ยังไม่เคยเล่นให้ดูเลยหล่อเท่เป็นวัยรุ่น Free Fire มากๆเวอร์เฮ้ยละ artwork มีความหล่อมาก skin ธีมวาเลนไทน์อะแม่ ใครจะอาสาสมัครเป็นโอเดตส่วนตัวให้ซินดี้บ้างนะ พับผ่าเอ้ยลาดไม่ทันนางกระหล่ำปีตัวนั้นน่ะฉันขอได้ไหมจ๊ะแกก็คงแค้นมากเลยสินะนางหยิน
ว่า
<laughs> แล้วจะหนีไปไหนได้ล่ะหนีไม่พ้นหรอกนะ วันนี้อารมณ์ดีจังและ creep ทุกตัวในแบบเนี้ยมันก็เป็นทางผ่านของฉันรวมถึงนาง creep ที่มีชื่อว่าหยินนี่ด้วยเหมือนกันมานี่มาให้พี่ผ่านตัวซะเดี๋ยวนี้เสร็จแล้วก็ออกมาเวียนเทียนหนึ่งรอบนะคะโลภมากค่ะเดี๋ยวจะตุยคาป้อมในขณะที่ฉันกำลังกินด้วงทอดตรงนี้อยู่เพลินๆพี่ยักษ์หน้าเขียวขมูขี่ตัวนี้ก็พร้อมที่จะมากระโดดกระดองกระแดงแล้วคือแบบมันแรงโคตรพ่อโคตรแม่เลยไงแต่โชคดีว่ามันอภัยทานให้ซินดี้ชีก็เลยเดินเลี้ยวไปส่วนฉันก็เลยเดินเลี้ยวมา
มา อย่า
Enemy battle spell on C D.
เก็บซากคนอ้วนนะคะ ครีครีเฮ้ย ไอ้หน้าเขียวนี่ มันแค้นซินดี้ มันจะเอาดี้จริงโอ้กว่าจะชิ่งได้แต่ละครั้งเนี่ยมันช่างยากช่างเย็น บ่อแบะแล้วค่ะ skill ไหมมีเฮ้ยหยินน้องพี่ใจเย็นๆมีอะไรก็ค่อยคุยกันจะปั๊บจะปั๊บอ่าจูให้เด็กมันดูไงเฮ้ยแล้วมันไปเหยียบสปินมาไงเฮ้ยไอ้น้องมันเอาจริง โอ้นี่ยอมใจเลยนะคือไม่สามารถทำผลงานได้แล้วก็หายเข้าไปในกลีบเมฆกลีบหญ้านะคะ เออไม่มีใครเห็นค่ะนี่นะคะเป็นผลพวงของการใช้ skin หล่อค่ะก็เลยรอดมาได้อย่างหวุดหวิดไงล่ะคริคริมาให้คะแนน skin นี้กันดีกว่านะคะในส่วนตัวแล้วซินดี้ก็ชอบนะเออ skin มันมีความเป็นอนิมออนิเมะแล้วก็หล่อมากด้วยแถมไม่แพงอีกต่างหากยิ่งเป็น skin ของฮีโร่ที่เล่นประจำแล้วด้วยเนี่ยบอกเลยว่า I love สุดๆไปเลยละค่ะคุ้มค่าคุ้มราคานะคะเออเอามาประดับ ไอ ดี อะไรแบบนี้แบบนั้นก็เอาไปเลยสิบเต็มสิบคะแนนค่ะเรื่องเอฟเฟกต์ก็สวยดีมีสีสันค่ะโซเรโซจึ้งไปเลยคุณนะเออสิบเต็มสิบคะแนนเต็มค่ะโอ้ยแล้วตานี้เพื่อนเล่นหมดเลยฉันไม่มีโอกาสได้โชว์อะไรเลยอะคราวนี้แหละเป็นโอกาสที่ฉันจะได้โชว์แล้วบ้างมานางหยินดึงฉันเข้ามิติไปเลยแล้วก็มาเจอกันหน่อยน้องดึงผิดคนแล้วล่ะจ้าว้าและถ้าพี่ได้ชิ่งหนึ่งคนแล้วมันก็หยุดไม่ได้ยังไงล่ะหยุดเดียวที่จะหยุดพี่ได้ก็คือบ่อบ้านน้องยังไงอะโอ้ยก็พูดโม้ไปเรื่อยนะคะเออแค่นี้ก็หยุดได้แล้วล่ะ <laughs> เพื่อนคิดว่า skin นี้สวยไหมเต็มสิบให้เท่าไหร่คอมเมนต์ความหล่อเนี่ยเป็นคะแนน extra เลยเอาไปเลยเต็มร้อยนะคะ <laughs> ซินดี้ปลื้มมากชอบมาก I love เย่และในตานี้ทีมเราก็ได้รับ victory มาแบบสบายใจอ่าเป็นยังไงบ้างคะทุกคนคลิปนี้สนุกถูกใจทุกคนกันบ้างไหมถ้าชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อส่งกำลังใจกับซินดี้เพื่อนๆที่เพิ่งแวะเข้ามาดูใหม่ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ซินดี้ต้องขอตัวไปก่อนก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมเป็นตาแดงกันนะจ๊ะในคลิปหน้าซินดี้จะมารีวิว skin อะไรหรือว่าจะมาเล่นฮีโร่ตัวไหนให้ดูก็เตรียมติดตามรับชมกันไว้ได้เลยคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะขอให้ทุกคน happy กับเกม Mobile Legends นะจ๊ะบ๊ายบาย